จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกเขียนตัวอักษรฮิรางานะกันนะคะ ทุกคนกำลังอยู่กับซีรีส์ฝึกเขียนอักษรฮิรางานะกับเซไตนะคะ เราจะอยู่ด้วยกันทั้งหมด 46 วันนะคะ 46 วันเราจะได้ทั้งหมด 46 ตัวที่เป็นเซตของตัวอักษรฮิรางานะนะคะ แล้วก็บวกกับคำศัพท์ประมาณมากกว่า 100 คำนะ บวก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 นะคะ โอเคปะเราไปลุยกันสำหรับตัวถัดไปนะคะ ตัวถัดไปวันนี้นะคะก็คือตัวเซนะคะ ตัวเซนะก็จะเป็นอักษรวรรคไหนเอ่ยวรรคซะนะคะตัวนี้นะวรรคซะนะคะทุกคน แล้วก็ไล่มาดูนะคะเซคือตัวนี้นะคะตัวเซนะ ตัวนี้ไงตัว S แล้วก็ใส่สระเอสระเอสระเอใส่เอให้มันก็จะเป็นเซแบบนี้นะคะ ก็จะได้มาซึ่งตัวอักษรตัวนี้นั่นเองนะคะ คราวนี้ในส่วนของตัวเซเซพยายามจะหาแบบวิธีการจำละ มันหาไม่ได้จริงๆนะ ไม่รู้จะใช้หลักการการจำอะไรนะคะเราไปฝึกเขียนเลยแล้วกันนะ หลักการอีกอย่างหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือการฝึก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 นะคะสำหรับตัวเซจะมีทั้งหมด 4 เอ้ยไม่ใช่ 4 3 นะคะ 3 ขีดด้วยกันนะคะ นี่นะจ๊ะทุกคนหน้าตานี้นะ เห็นไหมเห็นนะคะ โอเค 3 เส้นนะคะ เส้นที่1นะเส้นที่ 1 เป็นอย่างนี้ฟืบนะคะ เดี๋ยวเซขอเปลี่ยนเส้นให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงฟืบนะคะ อาจจะแบบเอียงๆนิดนึงแล้วกันเนาะ จริงๆ ถ้าเป็นตัวเนี้ยข้างล่างเห็นไหม ขีดตรงเนี้ยมันจะดูเหมือนเส้นตรงเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวพิมพ์ไงทุกคน แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราจะเขียนมือนะคะ เขียนเอียงๆนิดนึงมันจะกำลังสวยนะคะ นั่นคือเส้นแรกเนาะ เส้นที่2ค่ะ บนลงล่างนะ2ก็คือเส้นนี้นะคะ ทุกคน นะ โอเคไหม เส้นนี้ก็คือลงมาฟืบแล้วก็ โอ้ย sorry sorry ฟืบแล้วก็นี่ใส่แบบให้มันมีความอ่อนช้อยนิดนึงแบบนี้นะคะ นั่นคือเส้นที่2เนาะ เส้นที่3คือเส้นนี้นะคะ ทุกคน เส้นนี้เนาะ เส้นที่3นะคะ ฟืบแล้วก็ฟึบแบบนี้นะคะ ก็คือตัวเซะ โอเคไหมโอเคนะคะถ้ามาดูตัวใหญ่ตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันต้องขึ้นเป็นแบบอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน งงไหม ไม่งงเนาะ ฟืบแล้วก็ฟึบแล้วก็ฟืบแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนกันนะคะ ไอ้เจ้าตัวพิมพ์เนี่ยมันอาจจะแบบทื่อๆนิดนึง แต่ก็เขียนตามตัวพิมพ์ก็ได้นะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ ไปค่ะ ลุยค่ะ เซะ ฟืบ ฟึบ ฟืบ ฟึบ อยากให้ผงกหัว <laughs> ไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไรอะเนี่ยทำหางให้มันแบบสวยๆแบบนี้นะคะ คือเซอาจจะแบบลายมือสวยเกินไปนะคะทุกคน จะสังเกตเห็นชัดเจนนะคะ จากการเขียน คือการเขียน iPad อ่ะ มันยังไงยังไงมันก็เหมือนไม่สู้การเขียนตัวกระดาษอะค่ะทุกคน มันมีความลื่นนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ค่ากระดาษอ่ะมันก็จะแบบไม่มีรอยต่อ อย่างตอนเนี้ยมือเซที่มันไม่ถนัดนะคะ ด้วยความที่มันจะตกขอบ iPad อ่ะ เข้าใจไหมคะ ทุกคนเข้าใจใช่ไหม iPad มันจะแบบ มันไม่เรียบเหมือนกระดาษนะคะทุกคน มันจะมีความวางมือไม่ได้ว่างั้นเถอะเนาะ เซ เซนะคะ 1 2 3 ขีดนะคะ ตรงบนลงล่าง บนลงล่าง 3 ขีดแบบนี้นะ แล้วถ้าเกิดว่า ค่อยๆนี่เราก็ลองเขียนเองก็ได้นะ ฟึบ ฟึบ แล้วก็ฟึบนะ ฟึบ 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 แบบนี้นะคะ เป็นเซะนะคะ เซะ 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 เซะนะคะ เอาเข้าจริงแล้วลายมือเซไต่ก็น่าจะได้แค่นี้แล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้มีความสวยงามใดๆเลย ไม่เป็นไรเนาะ เอาเป็นว่าให้มันออกมาหน้าตาเหมือนเซะก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ อ่ะ ไปต่อนะจ๊ะ คำศัพท์วันนี้นะ เหมือนเดิมนะ เซพยายามหา ตัวอะไรนะที่เราเรียกกัน adjective อะไรเอ่ย adjective ที่ลงท้ายด้วยเสียงอีหรือว่าคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วยเสียงอีนะคะ แต่วันนี้ค่ะทุกคนได้มาตัวเดียวก็คือตัวนี้นะคะ คือคำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงเซแล้วลงท้ายด้วยเสียงอีนะคะ ที่เป็นคำ adjective อีมีแค่หนึ่งคำเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็คือตัวนี้เซแล้วก็ตัวนี้เรายังไม่ได้เรียนนะ อ่านว่ามะนะคะ เหมือนเดิมค่ะทุกคน สระเจอสระทำไมนะ มันจะรวมพลังกันกลายเป็นคล้ายๆเป็นภาษาล่างเนาะ มะอิมะอิก็จะออกเสียงเป็นไม่ไม่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำที่หนึ่งจะออกเสียงว่าเซไม่ เซไม่ เซมะอิออกเสียงเป็นเซไม่เซไม่แบบนี้เนาะ เพราะว่าไอตัวเนี้ย เขาภาษาล่างกัน ก็เลยได้ยินเป็นเซไม่เซไม่แบบนี้เนาะ เซไม่แปลว่าแคบนะคะ ก็คือยกตัวอย่างเช่นพื้นที่คับแคบห้องแคบๆอะไรแบบนี้นะคะ ที่บอกถึงแบบพื้นที่เนาะว่าไม่มีแบบไม่กว้างอ่ะ มันก็คือแคบนั่นแหละนะคะ ใช้คำว่าเซไม่นะคะ คราวนี้คำที่2กับคำที่3ไม่ใช่ adjective อีกนะคะทุกคน ไม่ใช่คำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วยเสียงอีกนะคะ แต่เป็นคำนามนะคะทุกคน เป็นคำนาม คำนาม เราอาจจะยังไม่ได้เรียนเนาะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเซจะค่อยๆมาแชร์แล้วกันนะว่าคำนามคืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ตราบใดที่เราเรียนในส่วนของไวยากรณ์ไม่ว่าจะเป็นภาษาใดๆก็แล้วแต่เนาะ เราต้องพยายามแยกให้ออกนะคะ ว่าคำหนึ่งคำนั้นน่ะมันเป็นคำชนิดไหนเนาะ เป็นคำนามไหม เป็นคำกริยาไหม เป็นคำคุณศัพท์ไหมแบบนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในการเอาไปใช้ในการสร้างประโยคนะคะ คำแต่ละชนิดเนี่ยมันจะเอาไปสร้างประโยคไม่เหมือนกันนะคะ คำนามก็จะเอาถูกใช้อีกแบบนึง คำกริยาก็ถูกใช้อีกแบบนึง คำคุณศัพท์ก็ถูกใช้อีกแบบนึงแบบนี้นะคะ รวมถึงในภาษาญี่ปุ่นนะจะมีเรื่องของการแปลงร่างนะคะ การแปลงร่างก็คือการเปลี่ยนรูปหรือว่าการ เปลี่ยนรูปแบบของมันเนาะเปลี่ยนวิธีการพูดนะอาจจะมีผันตรงนั้นตรงนี้อะไรแบบนี้นะคะนั่นหมายความว่าเราก็ยิ่งจะต้องจำนะว่ามันเป็นคำชนิดไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวไปต่อที่ คำที่2กับคำที่3นะคะ ที่เป็นคำนามนะคะคำแรกตัวนี้เซะเหมือนเดิมตัวนี้เราเรียนแล้วนะคะตัวคะนะคะ แต่ก็ยังลงท้ายด้วยเสียงอีแต่ไม่ใช่คำคุณศัพท์แค่นั้นเองนะตัวนี้อ่านว่า เซไก เซไกนะคะเหมือนเดิมนี่ไงตัวอะกับอีบวกกันก็ค่าอีค่าอีเป็นไข่ไข่ไข่นะคะเซไคเซไค เซไคจะแปลว่าโลกนะคะโลก โลกในที่นี้หมายถึง จะเรียกว่าอะไรดีเนาะอย่างเช่น โลกธุรกิจโลก entertain โลกของอนิเมะอะไรประมาณนี้จะใช้คำว่าเซไคได้นะคะแต่ว่าต้องมีคำมาขยายข้างหน้าอีกทีเนาะ หรือโลกใบนี้ก็ใช้คำว่าเซไคได้เหมือนกันนะคะก็คือโลกนะโอเค ไม่ใช่โรคนะคะโลกลอลิงเด้อโอเคนะ เป็นคำนามนะคะคราวนี้ไปต่อที่คำที่3นะคะคำที่3เป็นคำนามเหมือนกัน ถ้าตอนนี้เป็นคำนามเนาะ เสียงเซคะเอ้ยไม่ใช่ sorry ตัวนี้คือตัวอีเนาะแล้วข้างหลังก็คือคะอีนะคะ ข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวนะทำสียังไงเอ่ยตัวนี้เนาะตัวคะกับตัวอีกับคะ กับอีเนี่ยตัวเดียวกันเนาะเสียงเหมือนกันนะคะ แต่ คำข้างหน้าไม่เหมือนเนาะข้างหน้า คำแรกเมื่อกี้มีเซตัวเดียวแต่คำที่สองมีเซบวกอีเข้ามานะคะเซบวกอีนะคะ ตัวนี้เนาะเซบวกอีนะคะ มันจะออกเสียงเป็น อันนี้เจออีกตัวหนึ่งแล้ว ตัวอีสระกับสระบวกกันอีกแล้วค่ะทุกคน นะแต่ว่าคำนี้นะตัวเซบวกอีเซบวกอีเซบวกอีจะออกเสียงเป็นเซ เซ คือจากสระเอกลายเป็นสระเอนั่นเองนะกลายเป็นเสียงยาวนะคะเซ เซ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ยินเสียงยาวแบบนี้แสดงว่าเฮ้ยมีเสียงตัวอีเว้ยอะไรแบบนี้นะคะให้ค่อยๆเรียนรู้มันเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะออกเสียงว่าข้อ3นะคะจะออกเสียงว่าเซไค เซไค นะคะจะแปลว่าถูกต้องนะคะหรือความถูกต้องนะจริงๆมันสามารถเป็นคำกริยาได้ด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นคำกริยามันจะต้องบวกเสียงอื่นเข้าไปซึ่งตอนนี้ยังไม่เรียนละกันเดี๋ยวมันจะยากเกินไปนะคะเซไคเซไคนะคะ คราวนี้คำนี้นะถ้าเกิดใครดูคลิป TikTok ของเซต่ายนะจะเห็นตอนที่เป็นคลิปเกี่ยวกับการเดาคำศัพท์นะเซต่ายจะพูดว่าเซไควะโดจิระเดสกะแบบนี้นะก็คือเป็นการถามว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออันไหนเนาะอะไรแบบนี้นะคะก็คือเสียงนี้เลยนะคะเซไกเซไกนะคะเป็นเสียงยาวนะคะแต่ถ้าเกิดเราออกเสียงผิดออกเสียงเป็นเซไกมันก็จะกลายเป็นคำที่เท่าไหร่ กลายเป็นคำที่1นะไม่ใช่คำที่2เนาะเพราะฉะนั้นข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งของภาษาญี่ปุ่นนะคะก็คือเสียงสั้นเสียงยาวนะคะ เสียงสั้นเสียงยาวถ้าเราออกผิดเนี่ยเป็นคนละคำความหมายไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ให้ระมัดระวังเนาะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจแล้วก็ถ้าไปเจอก็ให้ระมัดระวังออกเสียงให้ถูกต้อง โดยเฉพาะเสียงสั้นเสียงยาวเนาะถ้าเสียงเพี้ยนไม่เป็นไร แต่ขอให้สั้นยาวให้ถูกต้องโอเคปะคะคราวนี้แถมคำที่4นะคะ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักแล้วแหละคำนี้นะเซ ตัวนี้อึ้นนะคะแล้วก็นี้เซอินะคะเซอิก็คือตัวนี้ไงอันเดียวกันเลยนะคะ เซอิก็คือเซเมื่อกี้ที่บอกใช่ไหมเมื่อกี้มันบอกเซไคแบบนี้ใช่ไหมในข้อ3ข้อ4มาต่อที่เซอึนเซอึนเซอึน เซบวกอึนตัวนี้ เซนเซนเซนนะคะเซนเซ เซนเซ นะคะเซนเซ นะคะแปลว่าอะไรเอ่ย เซนเซที่เราเรียกนั่นเองนะคะแต่จริงๆถ้าตั้งใจฟังดีๆมันออกเป็นเซ เซเหมือนมีเสียงอิมาด้วยเนาะเพราะมันมีเสียงอิไงนะแต่เวลาที่เราได้ยินมันก็เหมือนแบบเซเซธรรมดาอะไรประมาณนี้เนาะ เซนเซเซนเซ แบบนี้นะคะแปลว่าอะไรนะแปลว่าครูหรือว่าอาจารย์นะคะโอเควันนี้เราได้ทั้งหมดกี่คำอะทั้งหมด4คำศัพท์ด้วยกันเนาะแล้วก็ได้เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเกี่ยวกับเรื่องของการออกเสียงในภาษาญี่ปุ่นด้วยนะวันนี้ได้ข้อควรระวังเพิ่มไปอีกหนึ่งข้อก็คืออะไรนะ เสียงสั้น สั้นกับยาวเนี่ย ต้องทำให้มันถูกต้องถ้าไม่ถูกต้องอาจจะทำให้เขาได้ยินเป็นอีกคำศัพท์หนึ่งนะคะเหมือนข้ออะไรกับข้ออะไรนะ ข้อ3ข้อ2กับข้อ3เนาะเซไคกับเซไค เซไคกับเซไคเสียงมันเพี้ยนกันนิดเดียวแค่นั้นเองคือเสียงสั้นกับเสียงยาวทำให้ความหมายมันเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะก็อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของวันนี้แล้วกันก่อนที่จะจบคลิปนะคะแล้วก็ใครที่กำลังฝึกเขียนฮิรางานะอยู่นะลายมือเซอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่อย่างน้อยวิธีการเขียนอ่ะมันจะถูกต้องเนาะให้ดูวิธีการเขียนแล้วก็พยายามเขียนให้สวยกว่าลายมือเซแต่ละกันเนาะคงคิดเซแต่คิดว่าคงไม่มีใครที่จะเขียนแบบลายมือแบบโอ้เป็นไก่เขียมากกว่าเซอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะเขียนสวยกว่าเซเนาะแล้วก็สู้ๆนะคะทุกคนค่อยๆฝึกฝนไปค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะกัมบาริมาโช